หนูแย้มลูกที่สอง ขวดน้ำยังไม่หมด แล้ว รอบ
YimYam TV
คลิปนี้ทหารจิ๋วยิ้มแย้มจะมาตะลุยด่านพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
เข้าที่ระวังไปปี เร็วเร็วเร็วตรงนี้ต้องกินขนมให้หมด กินให้เร็ว กินให้ไว ถ้าทำได้ไปด่านต่อไปได้ แล้วเรามีน้ำนะคะ เฮ้ย ทหารจิ๋วแมวเหมียว ทหารจิ๋วแมวเหมียว ทำให้เร็ว ทำให้ดีกินให้หมด เคี้ยวเคี้ยวต้องหมดนะ ต้องมีการโชว์ที่ปากเลยนะเคี้ยว ดื่มน้ำหมดแล้วไปต่อเลย นะตรงนี้ต้องใช้ ปาก คาบช้อน ย้ายลูกปิงปอง
ช้อนขมอ่ะ
ช้อนคม ย้ายลูกปิงปอง
จับจานใช่ไหม
จับตรงนี้
จับจานใช่ไหม
ไหนตรงนี้ เอาได้ อนุญาตให้จับจานได้ ตกไม่เป็นไรแม่ปุ๋ยช่วยเก็บ เอาแล้วหนูแย้มหนึ่งลูกแล้ว หนึ่งลูกละโอ้โหหนูยิ้มตกไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยจับหนูแย้มลูกที่สอง ลูกที่สาม เดี๋ยวนะ ยิ้มนะ ตักมา ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ ขึ้นเยอะ ด้านข้าง เอ้าหนูแย้มหมดแล้วหนูแย้มขึ้นมาแล้ว ขึ้นปีนไปแล้ว หนูแย้มขึ้นปีนไปขึ้นปีนไปเสร็จแล้วก็ต้องลงจากปีนไปเพื่อที่จะมากลิ้งโบลิ่ง กลิ้งบอลยักษ์ ให้โดนให้ขวดน้ำยังไม่หมด เหลืออีกสองอันมาไหมต้องกลิ้งให้หมดนะ
โอเค
เริ่มหมดแล้วไปไหน ยังไม่ถึงด่านตรงนี้คุณจะต้องขึ้นปีนไป ด่านวิบากไม้ตรงนี้ เร็ว ทหารต้องรวดเร็ว ต้องระวังเจ็บไหม เจ็บตรงไหน อ๋อดีไม่มีแผล จับพลาดหรือว่ามันตกหรือว่ามันขาด โอเคเข้ามาแล้วกลิ้ง มันลื่นต้องระวังนะโหเลยอีกสามอัน เรารู้แล้วว่าตรงนี้มันอาจลื่นได้เราต้องระวังนะ ยังไม่ได้เหลืออีกสอง ทหารจิ๋วยิ้ม อีกรอบทหารจิ๋วแย้มไปตรงโน้นแล้ว ยังไม่ได้ โอ้โหดูทหารจิ๋ว ทหารจิ๋วแย้ม ทหารจิ๋วแย้ม ต้องระวังนะ โอ้เห็นรังนกสองรังมีนกอยู่ในนั้นไหม ไม่มี ไปเร็ว ลงมาเลย ลงมา ต้องระวัง ลงมา แสบมือสุดๆ แล้ว ตรงนี้นะ ต้องมุดรู มุดรูมุดรู เอาเร็วมุดรู มุดมุด มุด ต้องระวังนะ หนูยิ้มเอาให้ได้ยังไม่ได้เลยอีกหนึ่งอัน มาแล้ว โอ้โหตรงนี้นะ ต้องให้คาน
Whoa!
คานไปเลยคานไปอย่างนั้นแหละคานไป คานไป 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 คานให้ได้อีกอันนึง คานมาตรงนี้นะ ใช้ปืนฉีดน้ำดูดน้ำ ฉีดลูกบอลที่อยู่ข้างบนตกให้หมด โอ้ตกไปแล้วหนึ่งอัน เอาเลยนะ ยัง หนูยิ้มได้หรือยังเอาแล้วหนูยิ้มตกหมดแล้วนะคะทุกคน หนูยิ้มต้องระวังนะตรงนั้นมันลื่นเมื่อกี้หนูแย้มพลาดไปแล้วหนึ่งรอบเอาแล้วหนูยิ้มนะ เอาแล้วหนูยิ้ม รอดเลย เอาแล้ว เอาแล้ว หมุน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  เอาแล้ว ฮะหนูยิ้มหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปเช็คดูก่อนหนูยิ้มมาเลย หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะลงหมดทุกอันแล้ว โอ้มาเลยทหารจิ๋วรอดมา ทหารจิ๋วรอดมา ทหารจิ๋วรอดมา มาอีก มา โอเค ตรงนี้คลานไป
Let's go!
ทหารคลานมา คลาน เอาแล้วอย่างนั้นแหละมอบคลานมอบคลาน มอบคลาน เอาแล้วถึงตรงนี้ ปืนฉีดน้ำ โอ้โหแต่ละคนเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะ หนึ่งอันมาแล้วหนึ่งอัน สองยาฮูแล้วสอง โอ้โหสาม แล้วสุดท้าย
Woohoo!
สุดท้าย เย้ ตอนนี้ฉีดกันแล้ว <laughs> ฉีดกันเองแล้ว